หลังนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา สวัสดีครับผมปิ้นจากช่อง PrinceBot นะครับวันนี้ก็จะเป็น EP 2 ของการควบคุมระยะไกลนะครับโดยผ่านมือถือของเรานะครับกับบอร์ด Kidbright นั่นเองนะครับก็คือโปรแกรมที่เราใช้นะครับก็จะเป็นโปรแกรมที่ชื่อว่า KBIDE นะครับที่สร้างขึ้นมาจากทางทีม Maker Asia นะครับ ก็หน้าตาโปรแกรมก็จะเป็นเหมือนที่เราคุ้นเคยนะครับเพราะว่าในช่องผมก็จะสอนลักษณะก็คือสอนโดยใช้โปรแกรมนี้เป็นหลักนะครับอันดับแรกนะครับเมื่อเราเปิดโปรแกรมมานะครับเราก็ต้องไปเลือกที่บอร์ดก่อนนะครับก็คือไปที่ Board Manager นะครับ ซึ่งก็จะมีบอร์ดต่างๆมากมายเลยนะครับอยู่ในนี้ก็คือ ทีนี้ใครอยากเอาบอร์ดหรืออยากใช้บอร์ดรุ่นไหนๆนะครับก็สามารถใช้งานได้ นะครับแต่ทีนี้ เราจะไป เน้นในช่องของในบอร์ดของ Kidbright นั่นเองนะครับทีนี้มี Kidbright 2 อันนะครับ ก็คือมี Kidbright Original กับ Kidbright เป็น Arduino API นะครับ ก็ Original นี้ก็เหมือนกับ ตัวโปรแกรมที่ใช้งานก็คือ Kidbright IDE นั่นเองนะครับที่จะใช้เป็น ESP-IDF เป็น IDE ข้างหลังนะครับ แต่นี้เราจะใช้เป็นเหมือนคล้ายๆ Arduino นะครับก็คือเขียนภาษา C ลงไปนั่นเองโอเคนะครับอันนี้คือผมก็ได้เลือกบอร์ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่เลือกนะครับก็กด Change Board นะครับแต่นี้ผมเลือกแล้วมันก็จะขึ้นลูกเครื่องหมายถูก นะครับ เราต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวบอร์ด Kidbright นะครับเราจะนำไปใช้เกี่ยวกับการคุมมอเตอร์เนี่ยจริงๆมันก็ทำได้นะครับอยู่ที่ช่อง Output แต่ทีนี้มันก็มีข้อจำกัดอยู่ครับในการคุมมอเตอร์โดยบอร์ด Kidbright นะครับมันจะมีแค่การเปิดปิดอย่างเดียวนะครับมันจะไม่มีการกลับทิศทางของมอเตอร์นะครับดังนั้นเราต้องใช้ตัวบอร์ดขยายนะครับที่ชื่อว่าบอร์ด KB_Exten นะครับ ที่ช่องเราได้ทำขึ้นมาทีนี้อันดับแรกนะครับเราก็ต้องไป ติดตั้งก่อนนะครับ ก็ search เลย KB X10 อันนี้นะครับ ก็คือสามารถติดตั้งได้เลยนะครับใครไม่ติดตั้งก็กดติดตั้งไปได้เลยนะครับ แต่นี้ผมน่าติดตั้งไว้แล้วนะครับ ก็มันมีแล้วเนาะทีนี้พอติดตั้งเสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็ไปที่ หมวดหมู่นะครับที่ชื่อว่าหรือหัวข้อที่ชื่อว่า plugin นะครับ ก็จะมีที่เคยทำไว้ต่างๆนะครับ ก็จะมี KB Robot มี Motor Drive นะครับแต่นี่คือก็จะแนะนำเป็น KB_Exten นะครับ KB_Exten ทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็จะมีตั้งแต่อ่านค่าเซนเซอร์ได้เลยนะครับ เซนเซอร์ที่ใช้งานหลักๆนะครับ ก็เป็นทั้ง Ultrasonic นะครับ เป็น DS18B20 ตัวนี้ก็คืออ่านอุณหภูมิในน้ำนะครับ แล้วก็ DHT ตระกูล DHT ก็จะเป็นพวกอ่านอุณหภูมิความชื้นในอากาศนะครับ แต่ทีนี้เราจะทำหุ่นยนต์บังคับไร้สายถูกไหมครับนั้นแล้วก็ไปที่หมวดหมู่ของ move forward นะครับ แล้วก็ move backward ไอ้พวกนี้นะครับ คือการเคลื่อนที่ต่างๆ นั่นเองนะครับ เราก็จะใช้พวกนี้เป็นหลักนะครับ การเคลื่อนที่ต่างๆ เสร็จแล้ว แต่ทีนี้ก็คือเราต้องมาดูหัวใจหลักของมันนะครับ ก็คือว่าเราจะใช้งานการสื่อสารแบบไร้สายใช่ไหมครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือเราได้สร้างพากันสร้างแอปขึ้นมาแล้วนะครับ ซึ่งแอปนั้นก็จะใช้วิธีการเชื่อมต่อแบบบลูทูธนะครับทีนี้เราก็ต้องมาเขียนตัวบอร์ด Kidbright เนี่ยให้เป็นการเชื่อมต่อบลูทูธเพื่อที่จะเอาไว้รองรับส่งมาจากมือถือเรานั่นเองนะครับ ซึ่งบอร์ด Kidbright นะครับ ก็คือจะเป็นสมองกลที่ชื่อว่า ESP32 นะครับ ก็จะมี Wi-Fi และบลูทูธในตัวนะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้ก็คือมันอยู่ในหมวดหมู่ของ Advanced นะครับ แล้วก็เข้าไปบลูทูธนั่นเอง ทีนี้เราจะใช้กันอยู่ก็คือมีหลักๆก็คือ 1นะครับ เราจะสตาร์ทการเชื่อมต่อก่อนนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อต่างๆนะครับ 2 ก็คือเป็นฟังก์ชันในการรับข้อมูลนะครับ แล้วก็รับข้อมูลแบบไหนนะครับ read ข้อมูลแบบไหนนั่นเองนะครับ มาคำสั่งแรกเลยนะครับ ก็ผมจะตั้งชื่อเป็น Kit Control แล้วกันนะครับ ตอนนั้นน่าจะ V2 หรือเปล่า ผมตั้งเป็น V3 เลยนะครับ คือชื่อนี้คือชื่อบลูทูธที่เราจะใช้เชื่อมต่อนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ มีบลูทูธแล้วนะครับ แล้วก็เป็นฟังก์ชันรับข้อมูลนะครับ ก็คือเอามาใส่ครอบอย่างนี้นะครับ แล้วก็รับข้อมูลมา ทีนี้เอาข้อมูลนั้นไปเก็บไว้ที่ไหนเราไม่รู้ใช่ไหมครับ ดังนั้นเราก็สร้างฟังก์ชันขึ้นมานะครับ ต้องสร้างตัวแปรนะครับ ที่เอาไว้เก็บข้อมูลนั่นเองนะครับ ผมจะเอา rc data แล้วกันนะครับ ก็คือ receive นะครับทีนี้มันจะเว้นวรรคไม่ได้นะครับ ถ้าใครจะเว้นวรรคก็ ก็คือไปสลง slash หรือใส่ underscore ไปนะครับ นะครับ ก็จะเป็น RC ตัวนี้ นะครับ แต่ทีนี้ก่อนที่เราจะเขียนคำสั่งต่างๆนะครับ เราก็ทำการ อ่านข้อมูลก่อนนะครับว่า จากโค้ดที่เรารับจากตัวมือถือของเราเนี่ยมารับมาเป็นค่าอะไรนะครับ ดังนั้นก็เอา show display นะครับ ก็ให้มันแสดงเป็น display ก่อน ไม่งั้นคือมันส่งค่ามาเรารับแล้ว แต่เราเอาข้อมูลนั้นไปใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าข้อมูลนั้นมาเป็นอะไร นะครับ ก็ไปในส่วนของหมวดหมู่ display นะครับ แล้วก็เลือกคำสั่ง LED print นะครับ แล้วก็เอาค่าที่ไปเก็บไว้ตัว RC data ตรงนี้นะครับ เอามาใช้งานก็คือไปที่หมวดหมู่ variable นะครับ แล้วก็ RC มาใช้ เอาแค่นี้ก่อนละกันนะครับ แล้วก็เอาข้อมูลที่ได้นะครับ จากมือถือของเรานะครับ มาแสดงในบอร์ด Kidbright ก่อน วิธีการอัปโหลดนะครับ ก็คืออันดับแรกเราต้องเชื่อมต่อ pin เชื่อมต่อตัวช่อง USB นั้นก่อนนะครับ แล้วก็เลือกคอมต่างๆนะครับ แต่ทีนี้ผมต้องเสียบบอร์ดก่อนนะครับ สักครู่ครับ เราได้เสียบบอร์ดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้น COM port ในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือ COM port 16 นั่นเองนะครับ แล้วก็กดอัปโหลดไปเลย ทีนี้ก็รอสักพักนะครับ นี่ก็จะเป็น นะครับการทดสอบนะครับ รับข้อมูลจากโทรศัพท์มือถือของเรานั่นเองนะครับ อันดับแรกต้องทำการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ แล้วก็หาอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อที่เราตั้งชื่อไว้ก็คือเป็น Kit Control นะครับ V3 นั่นเอง ทำการจับคู่ให้เรียบร้อย มันก็ถามว่าต้องการจับคู่ไหมเราก็จับคู่ให้เรียบร้อยนะครับ และนี้ก็คือไปที่แอปที่เราใช้งานนะครับ ก็คือ Kit Control V2 อันนี้ก็คือจากวิดีโอที่แล้วนะครับ เราก็จะทำแอปหน้าตา ง่ายๆแบบนี้นะครับ ทีนี้ก็มาทำการกดไปที่ปุ่มบลูทูธนะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อ โดยหาชื่อคำว่า Kit Control V3 เชื่อมต่อทีนี้ก็เป็นการเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ลองกดดูว่าปุ่ม forward ตัวเลขมันจะขึ้นเลขอะไรนะครับ ขึ้นเลข 70 นั่นเอง กดไปจะขึ้น 70 ถ้าปล่อยจะขึ้น 83 นะครับ มีอะไรบ้าง มี 70 มี 82 มี 66 แล้วก็มี 76 นะครับ ซึ่งตัวเลขตัวนี้นะครับ มันคืออะไร ก็คือพอเราส่งเป็นจากคลิปที่แล้วนะครับ เราส่งเป็นตัว F เอยตัว R ตัว B ตัว L เอยซึ่งตรงนี้มันจะไปถอดรหัสเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวเขาเรียกเป็น ASCII นั่นเองนะครับ แล้วก็ไปเปรียบเทียบในตาราง ASCII นั่นเองนะครับ แต่ทีนี้เราจะไม่ลงลึกถึงขนาดนั้นนะครับ เราก็จะจำไปเลยว่ากดเดินหน้าคือ 70 ถอยหลัง 66 แล้วก็ตัวเลขตรงนี้ไปทำการเขียนเงื่อนไขในส่วนของโปรแกรม KBIDE นะครับ โอเค ไป มาต่อเรื่องของการเขียนโปรแกรมเปรียบเทียบเงื่อนไขนะครับ ว่าเราได้จากที่เราทดลองไปแล้วนะครับ ว่ากดปุ่มเดินหน้าได้ตัวเลขอะไรมานะครับ ทีนี้เราก็เอาค่าที่อ่านได้ที่เอามาโชว์ตรงนี้นะครับ ไปทำการเปรียบเทียบเงื่อนไขนะครับ ว่าเมื่อกดตัวเดินหน้ามานะครับ อย่างเช่นเดินหน้าเป็นเลข 70 ใช่ไหมครับ แล้วก็เอาตัวเลข 70 เนี่ยไปทำการเปรียบเทียบว่าสั่งให้มอเตอร์เดินหน้านั่นเอง ซึ่งเราจะต้องสร้างเงื่อนไขขึ้นมาก่อนนะครับ ก็ไปที่ logic นะครับ แล้วก็เอาคำสั่งของ if do ตรงนี้นะครับ เข้ามาใส่ไว้ตรงนี้ละกันนะครับ ใส่ไว้ด้านล่าง หรือใส่ไว้ด้านบนก็ได้นะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาคิดก่อนนะครับ ว่าเราจะมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับ 1 ก็คือเดินหน้านะครับ 2 ถอยหลังนะครับ 3 เลี้ยวซ้าย 4 เลี้ยวขวา แล้วก็ 5 นะครับ อันสุดท้ายเลยก็คือหยุดนั่นเองนะครับ เขียนเงื่อนไขกันเลย เรามี 5 เงื่อนไขนะครับ ก็คือ 1 2 3 4 นะครับ และเงื่อนไขสุดท้ายนะครับ เราก็ใส่ else ไป ก็คือให้ทำมันให้มันหยุดนั่นเองครับ ทีนี้ในการเขียนเงื่อนไขนะครับ แล้วก็ทำการเปรียบเทียบใช่ไหมครับ เปรียบเทียบก็คือไปที่ logic เหมือนเดิม ตรงนี้นะครับ ทีนี้จะเอาค่าอะไรเปรียบเทียบก็คือค่า RC นั่นเองนะครับ Duplicate มานะครับ และเปรียบเทียบกับตัวอะไร ทีนี้ไอ้ค่าที่เราอ่านมาได้เนี่ยนะครับ มันจะเป็นชนิดเป็น text หรือเป็นตัวอักษรนั่นเองนะครับ 70 นี้ก็คือไม่ใช่ตัวเลข 70 นะครับ มันคือตัวอักษรที่เขียนด้วยเลข 7 แล้วก็เลข 0 นะครับ ดังนั้นเราก็ไปที่ฟังก์ชันไปในส่วนของ advanced นะครับ แล้วเลือกคำว่า text ออกมา เราเลือกอันแรกนะครับ โดยใส่ไปก็คือ 70 เดินหน้า อันแรกคือเดินหน้า ถอยหลัง ถอยหลังนี้เลข 66 นะครับ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายนี้ตัวเลขจะอยู่ที่ 76 แล้วก็เลี้ยวขวาอยู่ที่ 82 นั่นเองนะครับ ทีนี้ก็คืออันแรกคือเดินหน้า ถอยหลัง เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวานะครับ ทีนี้เราก็เอาคำสั่งมอเตอร์ในส่วนของ KB_Exten มาใช้นะครับ ไปส่วนของคำสั่งมอเตอร์นั่นเองนะครับ เดินหน้าแล้วก็บล็อกเดินหน้ามาใส่ ถอยหลังก็เอา backward มาใส่ เลี้ยวทีนี้เลี้ยวจะเอาเลี้ยวแบบไหน ผมจะเอาเลี้ยวแบบ spin แล้วกันนะครับ จะได้เลี้ยวเร็วๆ ทีนี้ก็มีทั้งเลี้ยวซ้าย left ถูกต้อง copy มา แล้วก็สร้างเป็นเลี้ยวขวานะครับ แต่อันสุดท้ายเลยนะครับ ขาดไม่ได้ก็คือ เราวิ่งอย่างเดียวไม่ได้นะครับ เราต้องมีฟังก์ชันหยุดด้วยนั่นเอง ก็คือ stop moving นะครับเพียงเท่านี้ก็จะสามารถใช้งานของตัวทำหุ่นยนต์บังคับได้แล้วนะครับ แบบไร้สายด้วยทีนี้ก็ลองอัปโหลดดูนะครับ ซึ่งจากครั้งที่แล้วนะครับ เราอัปโหลดช้ามากนะครับ ทีนี้มันจะมีทริคอยู่อันนึงก็คือ เราสามารถเปลี่ยนความเร็วในการอัปโหลดข้อมูลไปยังคอมพิวเตอร์ของเราได้นะครับ โดยการเลือกก็คือให้ความเร็วสูงสุดไปเลยนะครับ ก็ได้แค่นี้แหละสูงสุดนะครับไปอัปโหลดเลยก็คือเมื่อกี้นะครับมันอัปโหลด error ใช่ไหมครับ ก็คือรู้สาเหตุและมันมาจากตรงไหนนะครับ ก็คือ เราไม่ได้ใส่ตรง Setup ตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็คือในการใช้ตัวบอร์ดขยายนะครับต่างๆ หรือเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ ที่แยกออกมาจากตัว Kidbright นะครับ เราต้องทำการ Setup pin ต่างๆก่อนนะครับ ก็คือใช้คำสั่งว่า setup kbx10 ตรงนี้นะครับ มันจะทำให้รู้ว่าคำสั่งที่เราใช้เนี่ยมันคืออะไรนะครับ ถ้าเราไม่ใส่บรรทัดนี้จะทำการอัปโหลด error นั่นเองนะครับไปนะครับ ก็หลังจากที่เราได้เขียนโปรแกรมเช็คเงื่อนไขต่างๆ เปรียบเทียบเงื่อนไขต่างๆนะครับ ว่าค่าที่ได้มาจากโทรศัพท์เนี่ยเอาให้ทำอะไรนะครับเราก็ต้องอธิบายก่อนนะครับว่าเราจะใช้กับหุ่นยนต์นะครับ ชื่อว่าโครงตัวนี้นะครับ ชื่อว่า Kid 7 นั่นเองนะครับ โดยเราจะต้องต่อ สายมอเตอร์ก่อนนะครับ มันก็มี 2 ช่องนะครับ ก็คือมีช่องมอเตอร์ A และมอเตอร์ B นะครับ ตัวอักษรมันเล็กมากนะครับ กล้องไม่น่าเห็น ก็คืออยู่ด้านมุมบนและมุมล่างนั่นเองนะครับ มุมบนนี้ก็คือมอเตอร์ A นะครับ แล้วก็ใช้สายมอเตอร์ด้านซ้ายนะครับ มอเตอร์ซ้ายของหุ่นยนต์นะครับ คือตัวนี้ นะครับ แล้วก็หมุน ดูว่าเดินหน้าเนี่ย เดินหน้าปื๊ดเนี่ยครับ มันควรจะเป็นไฟสีเขียวนะครับ ถอยหลังถึงจะเป็นไฟสีแดง แสดงว่าตัวนี้นะครับ เราได้ทำการเชื่อมต่อสายผิดฝั่งนะครับ แล้วก็ให้ทำการถอดแล้วก็หมุนนะครับ นั่นเอง ทีนี้เดินหน้าก็เป็นสีเหลืองและสีเขียวและถอยหลังก็เป็น สีแดงนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็ต่อไป โอเคนะครับ อันนี้ทำการต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาดูในส่วนของตัว นะ ทีนี้ต้องบอกก่อนนะครับ แหล่งพลังงานเรานะครับ เราจะใช้เป็นแบตเตอรี่นะครับ เป็นแบตเตอรี่ นะครับ ตรงนี้ ก็เปิดเครื่องเลย หลังจากนั้นก็ทำการเชื่อมต่อปกตินะครับ ก็คือ Kit Control V3 นั่นเอง ทีนี้นะครับเราก็จะทำการบังคับหุ่นยนต์นะครับ เริ่มจากถอยหลังก่อนละกันไป เดินหน้าถอยหลังนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา โอเคครับผมก็จะเป็นลักษณะ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว หุ่นยนต์บังคับผ่าน มือถือนั่นเองนะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับ